ดูหน้าตาดีมาก เห็นไหมล่ะ ตลาดนี้ก็จะแบบว่าเน้นข้าวเหนียวห้ากิโล คือธรรมดาไม่อวดนะ บอกก่อน ไปค่ะ ไปไปไป ไปดูเครื่องดื่ม สวัสดีค่ะ อยู่กับหญิงในช่องฟาร์มฝรั่งเศสค่ะ วันนี้วันหยุดทุกคนแล้วหญิงก็เนี่ยแหละกำลังจะทำกิจกรรมวันหยุดนะคะ หญิงเพิ่งไปรับพัสดุมาเพราะหญิงสั่งของไว้ แล้วก็วันหยุดสิ่งที่เราทำสม่ำเสมอก็คือการไปตลาดค่ะ ทุกคนวันนี้หญิงจะไปทั้งหมด สาม ตลาดนะคะ เสาร์หน้าเนี่ยหญิงจะมีชวนเพื่อนมาทานอาหาร เพราะฉะนั้นหญิงก็เลยกะว่าจะไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจ คือถ้าจะไปตลาดที่เนี่ย ถ้าเราจะทำอะไรเมนูอะไรในหัวเนี่ยแล้วเราอยากกินบางครั้งเราไม่ได้กิน เพราะมันก็ต้องแล้วแต่ว่าตลาดเขามีไหมอะไรไหมด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับหญิงเทคนิคของหญิงก็คือ ไปตลาดก่อน ไปดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินน่าซื้อน่าทำทานวันเสาร์นี้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกัน พาเพื่อนๆไปดูตลาด พาเพื่อนๆไปอัปเดตตลาดด้วยกันค่ะ ไปด้วยกันนะคะ ถึงแล้วค่ะตลาดแรกขับมา ขับมาเก้านาทีถึงแล้วค่ะ รถเข็นพร้อมถุงพร้อมทุกคนไปลุย มะม่วงหนึ่งถุงจุกๆอย่างนี้ทุกคนสามยูโรแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยทับทิม ต้องเจอแล้วล่ะความโชคดีเจออะไรแบบนี้ดีมากเลยอ่ะ ออกมาแล้วทุกคนมันจะมีของที่แบบว่าจะอวดหรอกก็ของธรรมดาคือนะคะแครอท แครอทพริกหยวก อะโวคาโดมะเขือเทศเห็ดอันนี้เบเบไปเดี๋ยวจะเอาของของที่แบบว่าอยากจะอวดอยากจะอวดออกมาแล้วทุกคนแล้วก็ของที่เราอยากจะอวดนะคะก็มีเอาแรกๆเลย basic เลยแต่ว่าหาทานยากมากก็คือแตงกวาน้อยทุกคนแตงกวานี้กินกับลาบอร่อยมากแล้วนานๆจะเจอทีพอเราเจอแล้วราคาก็ดีมากก็ซื้อมาเยอะหน่อยก็กะว่าจะเอาไปฝากคุณน้าด้วยและ แล้วก็แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ มะม่วงมะม่วงนี่เอามาสองถุงเลยเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกราคาก็ดีมากด้วยค่ะร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะสามยูโรเอามาสองถุงเอามาก่อนกินกินทันไหมไม่รู้เอามาก่อนของมันต้องมีนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะอวดมากๆทุกคนคือแบบหลายเดือนแล้วแหละที่มีความรู้สึกว่าเออฉันอยากกินกะเพรากะเพราไทยก็ไปหาหาไม่ได้ก็เลยแบบเออกะเพราฝรั่งก็ได้กันตายได้ไม่มีจ้ะวันนี้ค่ะ เจอกะเพรากะเพราฝรั่งนะคะแล้วก็มาเป็นแบบมาเป็นกระถางน้อยๆแบบนี้เอาไว้เสียบปลูกได้แต่ว่าตอนนี้เราปลูกไม่ได้แล้วแหละแต่ว่ากะว่าจะเอามากินเอาไปก็เลยต้องจัดมาสามอย่างน้อยกินกะเพราก็จะจุกๆฉ่ำๆนะจ๊ะกะเพราอะไรก็ค่อยว่ากันเอามาก่อนทุกคนก็ อ่ะที่สำคัญร้านนี้นะเขาจะมี เขาจะมีของจากหลายประเทศจะมีทั้งเอสปานมาร็อกโกอิตาลี แล้วก่อนจะออกมาจะจ่ายเงินแล้วจ้ะเจอนี่ องุ่นไม่ใช่องุ่นธรรมดาทุกคน องุ่นอิตาลี ดูหน้าตาดีมาก เห็นไหมล่ะ ตลาดนี้ก็จะแบบว่าเน้นตลาดแบบผลไม้แล้วก็มาจากหลายประเทศมารวมกันนะคะ แล้วก็มีของของฝรั่งเศสด้วย ก็เป็นผลไม้ที่มาจากหลาย ๆ ประเทศรวมกัน แล้วก็มีให้เราเลือกหลากหลายราคาดีค่ะ ต่อไปเราจะไปตลาดเอเชียตลาดเอเชียนี้ก็จะเน้นเป็น ข้าวเหนียว <laughs> ซอสนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนฝากซื้อซอสด้วยซอสไทย ซอสหอยนางรมน้ำปูน้ำปลาอะไรเงี้ยก็จะเป็นของไทย เดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าเราจะได้อะไรมาอวดหรือว่าเราก็จะได้เป็นอะไรที่แบบธรรมดาธรรมดาธรรมดาไม่อวดนะบอกก่อนไปค่ะไปไปไป ถึงแล้วค่ะตลาดที่สองเนาะก็ ขับรถมาห้านาทีก็ถึงแล้วทุกคนตลาดเอเชียนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเหมือนเดิมค่ะ มีถุงแล้วก็เดี๋ยวไปเอารถเข็นกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรเนาะ คิดว่าต้องเอาเนื้อแหละเพราะว่าเราได้กะเพรามาแล้วไปเอาเนื้อกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อต้องเข้ากะเพราเนื้อต้องเข้า ก็ได้มาครบหมดแล้วทุกคนได้มาเนื้อหมูไก่ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆเราได้ละคราวนี้เราก็จะมาเดินเล่นแล้วแหละอารมณ์ก็จะเครื่องดื่ม ไปดูเครื่องดื่ม จะเป็นร้านจีนทุกคนแล้วก็จะมีแบบว่า มีของจีนเยอะของเกาหลีญี่ปุ่นของหลายๆชาติแต่ว่าก็จะเป็นโซนทางเอเชียไงแล้วก็จะมีบรรยากาศแบบว่าเปิดเพลงจีนที่เราฟังไม่รู้เรื่องเดินสบายมีที่จอดรถทุกคนหญิงก็เลยชอบมาร้านนี้นะคะ ของเราได้ครบหมดแล้วแล้วก็ ซอสมาม่าเราก็ยังมีอยู่หมูสับเราก็ยังมีอยู่ กงกิมจงกิมจิเราก็ยังไม่ต้องการเดี๋ยวเราจะไปดูข้าวเหนียวไปดูโซนอาหารแช่แข็งดีกว่า ที่อยากจะได้อยากจะได้เป็นอาหารแช่แข็งเราไปดู ที่น่าสนใจคือเขาจะมีทั้งแบบของเกาหลีญี่ปุ่นของจีนของอะไรมาเยอะบางครั้งเราต้องแบบโอ๊ยทำของเขาตกขอเก็บก่อน บางครั้งเราก็ต้องแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทานอันไหนเราก็ยังลองชิมไปละเยอะละหลายตัวแล้วก็มีอร่อยเยอะอยู่ทุกคนดูสิคะแต่ที่นี่จะมีเป็นยำๆไม่มีมาม่านะทุกคนแต่ก็ทานได้แก้ขัดได้ค่ะ ดูโชคดีซิว่าอาหารเราจะเน้นเยอะครบครันขนาดไหนดู ตอนนี้น้ำหอม เสร็จแล้วค่ะออกมาแล้วก็จะมืดๆนิดนึงเพราะว่าอยู่ตรงชั้นใต้ดินลงรถนะคะเอ่อที่จะมาอวดเลยทุกคนได้มาแล้วค่ะข้าวเหนียวห้ากิโล คือแล้วก็ สมใจอยากแล้วก็ดีใจนะคะของธรรมดาเราไม่อวดบอกเลยไงว่าถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งหอยปูปลาปกติเนื้อหมูกระดูกหมูอะไรนี้เราไม่อวดแต่ว่าที่อยากจะอวดก็นี่แหละคนไทยในต่างแดนจะมีอะไรคะพริกแดงพริกเขียวน้ำจิ้มซีฟู้ด มะระแช่แข็ง คือถ้าเกิดอยากจะทานต้องได้ทานไงเราก็ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน เราอยากจะทานเมื่อไหร่ก็ ก็ค่อยว่ากัน เออปลาทู นั่งนะคอหักกินกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ มันหวานแช่แข็ง คือส่วนมากจะเน้นเป็นแช่แข็ง แต่ว่ามาจากอ่ามาจากเอเชีย เพราะว่าถ้าเราจะได้ไม่กดดันตัวเองในในการทาน เราอยากทานเมื่อไหร่เราก็หยิบมาทานมากินได้นะคะ ขนมจีบแช่แข็ง แล้วก็ปอเปียะแช่แข็ง แล้วก็ซื้อมาไว้เลยติดตู้ เมนูที่อยู่ในหัวตอนนี้ หลังจากที่เราซื้อของมาแล้วก็จะมีแหนมซี่โครงหมูข้าวเหนียว ส้มตำต้องมา น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมา เอ่อกะเพราเนื้อ แล้วก็อ่ะ อ่ะไม่ได้อยู่นี่ ไม่ได้อยู่นี่ จะมีจะบอกว่า ร้านขายเนื้อที่เนี่ย ทุกคนคือตรงนี้นะที่เป็นตลาดเอเชีย คือเขาไม่ได้เอากระดูกมาวางไว้กระดูกเล้งหรือกระดูกซุปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราจะขอซื้อน่ะ เราถามเขาได้ว่า you มีกระดูกใหญ่ you มีกระดูกซุปไหมขอซื้อหน่อยเขาก็จะบอกมีหรือไม่มีเขาก็จะบอกเรานะคะแล้วเขาก็จะไปหยิบมาให้ เราสามารถถามเขาได้ทุกคนและหญิงก็ได้มาสองกิโลแต่ว่ามันอยู่หลังรถก็เลยไม่ได้เอามาอวด ก็นานแล้วไม่ได้เพื่อนๆมาก็ถือว่ามาอัปเดตตลาดด้วยกันนะคะ สถานีต่อไปค่ะฟูทุกคนแต่ก็จะเป็นพวกอาหารเด็กของทานเล่นเด็กแล้วก็ นมชีสไข่ขนมปังทั่วไปนะคะ แต่คงไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูเพราะว่าหญิงก็ลงเรื่อยๆอยู่ในคลิปสั้นอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ดีใจได้พาเพื่อนๆมาสำรวจตลาดแล้วก็นานแล้วเราไม่ได้มาเดินเล่นด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะให้หญิงพาไปดูตลาดไหน หรืออยากจะให้ไปดูเจาะลึกของแซ่บๆอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ คลิปนี้หญิงจะไปแล้วค่ะ จะไปเก็บของจะไปจัดตู้เย็นแล้วค่ะบ๊ายบาย